สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นการเปิดดวงแห่งเศรษฐี คนที่เกิดในวันเสาร์นั้น หากได้ฟังคลิปนี้ ถือว่าโชคดีมีวาสนา และหากท่านไหนก็ตามที่ได้ฟังคลิปนี้จนจบแล้ว จะได้รับรู้ถึงเคล็ดลับในการเสริมบุญสร้างบารมีให้กับตัวเอง จะทำให้ชีวิตร่ำรวยกลายเป็นเศรษฐี สิ่งที่เคยคิดเคยปรารถนาของคนที่เกิดในวันเสาร์นั้น จะกลายเป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ ทรัพย์สิน ที่ดิน สิ่งที่มีค่าทั้งหลาย ก็จะกลายเป็นจริง ดังที่ปรารถนาเอาไว้ ที่ผ่านมานั้นชีวิตเคยติดติดขัดขัด ทำอะไรลงไปก็ติดขัดไปเสียหมด ลองนำเคล็ดลับนี้ไปใช้ดู รับรองและการันตีได้เลยว่า ชีวิตของท่านนั้นจะดีขึ้นอย่างทันตาเห็น และหากท่านไหนก็ตามที่เกิดในวันเสาร์นี้ ได้ฟังคลิปนี้จนจบแล้ว ถือว่ามีบุญบารมีอันใหญ่หลวง เพราะดวงชะตาของตัวท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากทั้งหลาย ความร่ำรวยและความโชคดีจะเข้ามาแทนที่ ชีวิตจะลืมตาอ้าปากได้ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นการเปิดดวง เปิดทรัพย์รับโชค เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คำทำนายจากช่องของพวกเรา เปิดคำทำนายโบราณโหราศาสตร์ และหมอดูที่แม่นที่สุดที่ทุกคนให้ความเคารพนับถือมากที่สุดได้ทำนายเอาไว้ว่า คนที่เกิดในวันเสาร์นี้ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย จะเป็นคนที่มีสติปัญญาเลิศล้ำ และเป็นคนที่มีจุดเด่นติดตัวก็คือ จะเป็นคนที่มีสัมมาคารวะ พูดจาไพเราะอ่อนหวาน มีความสามารถในการเจรจา รู้จักใช้ถ้อยคำที่สามารถดึงดูดผู้คนได้ จึงทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูรัก เหมือนดังลูกหลานของตน ลักษณะส่วนใหญ่แล้วของคนที่เกิดในวันเสาร์นั้น จะเป็นคนที่มีความหนักแน่นด้านความคิด และมีเป้าหมายเป็นของตนเอง จึงทำให้คนที่เกิดในวันเสาร์จะประสบผลสำเร็จจากการที่เป็นคนมีความมุมานะอดทน และมีความพยายามทำตามสิ่งที่ฝันเอาไว้ จากตำราโบราณโหราศาสตร์ยังได้กล่าวเอาไว้อีกว่า คนที่เกิดในวันเสาร์นั้น เมื่อเจริญเติบโตก้าวเข้าสู่วัยกลางคนแล้ว ชีวิตของเขาจะร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง เพราะคนที่เกิดในวันนี้จะเป็นคนที่พูดจริง มีสัจจะ และเป็นคนที่รักเพื่อนพ้องมาก ดังนั้นคนที่เกิดในวันเสาร์ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะมีคนรักคนเมตตาเพื่อนฝูงก็จะมาก เพราะคนที่เกิดในวันนี้จะเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณคน จึงเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนฝูงและผู้หลักผู้ใหญ่ญาติพี่น้อง โชคชะตาวาสนาของคนที่เกิดในวันเสาร์นั้น ตอนที่เป็นเด็กน้อยจะต้องได้ดิ้นรนต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของตนเองและครอบครัว ชีวิตจะพบกับความลำบากเนื่องจากปัญหาทางครอบครัว แต่ดวงชะตาพื้นฐานของคนที่เกิดในวันเสาร์แล้ว ถือว่าเป็นคนมีบุญวาสนาอีกคนหนึ่ง จึงทำให้ช่วงต้นของชีวิตเมื่อพบกับปัญหา จึงมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูให้ความช่วยเหลือ แต่สิ่งที่ควรระมัดระวังคนที่เกิดในวันเสาร์นี้ก็คือ ความใจร้อนและขาดการยั้งคิดในการกระทำสิ่งไหน หรือการขันอาสาจากผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่เกิดในวันเสาร์นั้น หากขาดสติหรือมีความใจร้อนเพียงชั่วขณะแล้วจะทำให้เสียฤกษ์เสียชัยมีเคราะห์ได้ง่ายมากครับ แต่ลักษณะนิสัยของคนที่เกิดในวันเสาร์ส่วนมากแล้วจะเป็นคนที่ใจบุญขี้สงสารคนอื่น ชอบช่วยเหลือจนลืมคิดถึงตนเองว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด แบบนี้ก็ไม่ดีนะครับ คนที่เกิดในวันเสาร์นี้จะมีเทวดาที่ประจำตัวช่วยเหลือ ให้เขานั้นแคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันอันตรายทั้งหลาย คนที่เกิดในวันเสาร์ส่วนมากแล้วจะเป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็วในช่วงต้นของชีวิตนั้นจะได้ลาภจากผู้ใหญ่ จุดเด่นของคนที่เกิดในวันนี้จะเป็นคนที่ดึงดูดเพศตรงกันข้ามเข้ามาหาได้ง่ายมาก ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็เมตตา คนที่เกิดในวันเสาร์นี้ถือเป็นคนที่มีบุญบารมีมาก จึงทำให้ มีโอกาสสูงที่จะร่ำรวยและมีความสุขมากในชีวิต เพราะคนที่เกิดในวันนี้นั้นจะเป็นคนชอบศึกษาหาความรู้ เป็นคนมีความมุมานะพยายาม ด้วยนิสัยพื้นฐานของคนที่เกิดในวันนี้ จะเป็นคนที่รักในการทำงาน มีจิตใจที่แข็งแกร่ง อดทน จึงมักจะทำให้คนที่เกิดในวันนี้บั้นปลายชีวิต จะร่ำรวยและกลายเป็นเศรษฐี แต่ในช่วงเยาว์วัยและเป็นวัยรุ่นนั้น มักจะได้รับบททดสอบในชีวิตที่สาหัสพอสมควร แต่ก็ได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่และเพื่อนฝูงให้การช่วยเหลือ โชคลาภของคนที่เกิดในวันนี้จะมาจากผู้ใหญ่เมตตาและเทพเทวานิมิตให้ลางบอกเหตุ จะทำให้เกิดโชคลาภและได้ลาภลอย แต่สิ่งที่สำคัญของคนที่เกิดในวันเสาร์นั้น ไม่ควรใจร้อนและควรตักบาตรให้ทานกับพระสงฆ์ในทุกๆวันโกนวันพระจะทำให้ชีวิตราบรื่นไม่ติดขัดอีกต่อไป คนที่เกิดในวันเสาร์นี้ควรบริจาคทรัพย์สร้างถาวรวัตถุ ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์ศาลาหรือช่วยเหลือกู้ชีพกู้ภัยไถ่ถอนชีวิตสัตว์ จะทำให้คนที่เกิดในวันเสาร์นี้โชคดีร่ำรวยและกลายเป็นเศรษฐี บุญเก่าจะหนุนนำให้เพิ่มพูนบารมี ความโชคดีลาภลอย ความสุขสมหวังจะปรากฏแก่คนที่เกิดในวันเสาร์ หากท่านไหนก็ตามที่ได้รับฟังคลิปนี้จนจบแล้วให้พิมพ์คำว่าสาธุเพื่อเป็นการเปิดดวง เปิดทรัพย์รับโชคให้กับคนที่เกิดในวันเสาร์และให้คนที่เกิดในวันเสาร์นั้นทำใจให้สบาย ให้เราระนึกอยู่ในใจว่า ความร่ำรวยความโชคดีกำลังจะเข้ามาหาเรา และให้เราเขียนสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่ปรารถนาเอาไว้ใต้คลิป รับรองและการันตีได้เลยว่าคนที่เกิดในวันเสาร์นั้นจะได้ร่ำรวยและกลายเป็นเศรษฐีอย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านที่ได้ฟังคลิปนี้ร่ำรวยกลายเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะครับ สาธุ